นี่คือน้ำจิ้มเขาเนาะขออนุญาต จิ้มน้ำจิ้ม ว่าแห้งของป้าเป็นยังไงนะ ร้อนกลัวโรคปาก อืม นี่ก็เป็นสุกี้น้ำที่ราดน้ำจิ้มแล้วนะฮะ วุ้นเส้นเพียบๆผักนิดนึง สวัสดีเจ้าทักอย่างนี้แน่นอนนะฮะเราอยู่กันที่ภูเก็ตเอาไม่ใช่นะฮะอยู่ที่เชียงใหม่ฮะวันนี้ก็ มาตระเวนกินนะครับก็เพิ่งมาถึงเมื่อตอนเย็นประมาณห้าโมงเย็นขณะนี้ก็ประมาณน่าจะเกือบหนึ่งทุ่มแล้ว ร้านแรกที่มาเปิดซิงนะฮะในทริปนี้ก็คือทุกคนต่างแบบลือลั่นกันก็เลยอยากรู้ว่าดีจริงหรือไม่นั่นคือสุกี้ช้างเผือกครับมากินสาขาหลังมอชอเนาะคนก็จะคึกคักนิดนึงนะฮะแต่ก็อาจจะหาที่จอดรถได้ง่ายขึ้นหน่อยนะฮะสั่งมาทางน้ำและแห้งเดี๋ยวมาชิมกันนะฮะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะฮะมีพี่จอยนะครับและป้าอุดดี้นะฮะมาร่วมกินกันด้วยจากวันนี้สั่งน้ำแต่กินสุกี้แห้งทำไงก็ขโมยป้าอุดดี้สิจ๊ะกลัวอะไร ก็ มาคือแบบของป้าอุดดี้นะรู้สึกได้เลยว่าแบบมันหอมกระทะมากแล้วก็มันมีความแบบ ท็อปปิ้งไปด้วยผักและวุ้นเส้นต่างๆนานานี่คือน้ำจิ้มเขาเนาะขออนุญาต จิ้มน้ำจิ้ม ว่าแห้งของป้าเป็นยังไงนะ ร้อนกลัวโรคปาก อืม อร่อยนะทำไปเล่นไป คือสุกี้แห้งเขาอะ ผักมันยังมีความกรอบอยู่แต่มันจะมีความหอมกระทะ แล้วอีกอย่างคือที่สำคัญคือเรารู้สึกว่า ผักบางที่อะผัดกรอบแต่เหม็นเขียวนึกออกไหมแต่เนี้ยผักไม่เหม็นเขียวเลย แล้วมีความหอมกระทะ น้ำจิ้มก็คือกำลังดีนวลนวลไม่โดด ทีนี้ขอลองสุกี้น้ำกันบ้าง นี่ก็เป็นสุกี้น้ำที่ราดน้ำจิ้มแล้วนะฮะ วุ้นเส้นเพียบๆผักนิดนึง
มันหอมกลิ่นกระทะ
สุกี้น้ำก็จะค่อนข้างแบบเบากว่าในรสชาติน้ำจิ้มก็คืออร่อยปกติอร่อยทั้งคู่ แพ้สั่งอย่างเดียวไปสุกี้แห้งเลยจ้ะพอสุกี้แห้งคือหอมกระทะผักกรอบไม่เหม็นเขียวน้ำจิ้มกลมกล่อมกำลังดี สุกี้ช้างเผือก ไม่รู้คนอื่นชอบไม่ชอบไงแต่สำหรับเราเราว่าเราชอบเราว่าอร่อยแล้วก็น้ำจิ้มเขาอะ มีรสเฉพาะแบบของเขาอะ มันไม่เหมือนหลายๆเจ้าแล้วรสชาติน้ำน้ำจิ้มเขาจะกลมๆคือไม่ได้รสจัดไม่ได้รสโดดอะไรอะ กลมๆอร่อยดีไปกินก่อนละ